กะเพรานะบทเพลงนี้ดวงจันทร์ไม่มีแต่เงินนะมีไหมอ่ะน้องดวงจันทร์ครับนะน้องกะเพรามาเลยลูก มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ตอนนี้ศิลปินแผ่นเสียงท่านทยอยเดินทางมาหลังเวทีแบบเนืองแน่นเลย
สวัสดีค่ะ น้องกะเพราค่ะ มาในบทเพลงแรกดวงจันทร์ไม่มีค่ะ
ลองให้แม่แม่ฟังนะลูกนะแม่มาจากหนองปิงนะนะ
เดือนโดงหมู่ดาวสกาวสวยเด่นลมเอ้ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวาย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่ลำไร สวรรค์สุพรรณมันหมายไม่ไกลไปจากความจำคืนหนึ่ง ม่วงบานระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆแอบอิงนุนตาคน งามคำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉันนายไอเธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ่ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจจนเหลือ รำพัน อยู่ ไหน ยายเธอลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉันสุขใจ เดือนดับ รับลงฉันคงคอยเกิดคอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม่เก็บเด่นใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเกอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเต็นใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มี เธอ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือมอบให้กับหลานกะเพรานะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับบทเพลงช้าๆนะคะสำหรับบทเพลงดวงจันทร์ไม่มีค่ะและต่อไปนะคะก็จะเป็นบทเพลงเร็วนะคะได้แก่เงินมีไหมค่ะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิวให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้อ้าวฉันเดือดร้อน หาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อนเอาไป อีกตั้งนาน แค่เช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยเงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่เย็นนี้อ่ะสิข้าแชร์ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวน มันจะชวนให้คุณเข้าใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือเอาฮือฮือฮือ เงินหนูมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือเอาฮือ เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม ขอบคุณนะคะ ค่ะ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉัน ตัวไม่ได้รักของฝากหิวให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อน อีกตั้งบ้าน ค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยเงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม ตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้
รับเลยจ้ะ อ่ะด้านหลังด้วยลูก
แต่เย็นนี้
กะเพรารับรางวัล
สิค่าแชร์ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนคนจะชวนให้คุณคงใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ เงินน่ะมีไหม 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 เงินน่ะมีไหม
ปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
ดังๆอีกครั้งหนึ่งนะหลานกะเพรา
ขอบคุณครับ
ร้องเพลงจบ
ได้
ขอบคุณมากนะคะ
ได้สตังค์ไปเยอะเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เอาไปคุณแม่ซื้อหมู
ขอบคุณนะคะ
อ่ะเอาขายหมูเหรอ
เอา เอากับผัดกะเพราไง
เอาผัดกะเพราผัดกะเพราอ่ะ
เออมาตรงนี้ลูกนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณลูกขอบคุณขอบคุณไปยังคุณแม่ด้วย
ขอบคุณนะคะ
ไปให้แม่ไว้เก็บไว้
นะ จ้ะ
จริงๆพี่สาวผมมานั่นน่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฮะ
เศรษฐีเจ้าของไร่อ้อยอยู่พนมทวน
อ๋อเหรอ
มีไร่อ้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าไร่